โอเคนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีชาวมหาสมุทรที่ แหวกว่ายเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับผม อ่าวันนี้ผมมีโปรเจกต์ที่ อ่า เขาเรียกว่าน่าจะว่าเกินไปนะครับผมก็เลยทำเกมเล่นเองหรือใครจะเอาไปเล่นก็ได้นะครับผมแต่ตอนนี้ ขอเก็บไว้ก่อนตอนนี้ยังไม่มีด่านเยอะมากเท่าไหร่นะครับผมยังไม่มีเลเวลเยอะมากเท่าไหร่ นะครับผมกับเกมที่เกี่ยวกับอาหารนะครับผมอ่าเกมนี้เกี่ยวกับอาหารยังไงนะครับผม อ่าก็กดเข้าไปนะครับเผื่อใครไม่รู้ชื่อเกมอ่ากดไป อาหารโยกมาถามนะครับผมเป็นการเกี่ยว เป็นเกมเกี่ยวกับการถามอาหารนะครับผมเริ่มต้นด้วยเออเปิดด้วยฟาสต์ฟู้ดนะครับผม อ่าอันนี้ผมบอกไปก่อนนะว่าข้อแรกหรือว่า ด่านแรกหรือเลเวลหนึ่งนี้ ผมเอาความชอบส่วนตัวของผมนะครับผม เพราะผมชอบเบอร์เกอร์นะครับผมเบอร์เกอร์คำตอบข้อนี้เลยจะเป็นเบอร์เกอร์นะครับผมอันนี้เฉลยให้นะ ส่วนคำตอบหรือด่านต่อไปนะครับผม ให้ทุกคนมาคอมเมนต์ ว่า อยากได้อาหารของภาคไหนนะครับผมหมายถึงอาเซียนนะครับผมอยากได้ อาหารของสิบประเทศภาคไหนนะครับผมก็พิมพ์พิมพ์ชื่ออาหารมา หรือไม่ก็พิมพ์ชื่อประเทศพิมพ์ชื่อประเทศดีกว่านะครับผม สำหรับเลเวลต่อไปผมจะให้ทุกคนมีส่วนร่วมก็คือ เอาอาหารจากประเทศต่างๆนะครับผมอย่างเช่นประเทศลาวอ่าผมก็จะไป search ดูว่าประเทศลาวเนี่ย มีอาหารอะไรบ้างผมก็จะเอามาใส่ในเกมของผมนะครับ อ่า แล้วมาดูกันที่เกมนี้นะครับผม อ่าคำตอบที่รู้ๆคือยังไงคำตอบข้อแรกหรือ เบต้าเนี่ยเออ เริ่มต้นเนี่ยคือเบอร์เกอร์นะครับผมเพราะว่าเป็นความชอบของผมเองนะข้อนี้ แต่ วิธีการเล่นของเกมนี้นะครับผม อย่างแรก นี่ เอามา โอ้ยโทษทีนะครับ เอาใหม่ ขอโทษนะครับ อ่ะ มา อ่าก็มากันใหม่นะครับผมเมื่อกี้ขอโทษที่อืม โอเคมา อ่ากล้องบีบีเอาหน่อยนะครับผมถือมือเดียวนะ อาหารโยกมาถามนะครับกรุณากดปุ่มสามเหลี่ยมสีเขียวก่อนนะครับและค่อยกดคำว่า go นะครับผม go ไปครับผมไป อ่าจะมีปุ่มสามปุ่มนะครับผมมีปุ่มลักษณะรูปดาวลงวงกลม อ่าแล้วก็ปุ่มลูกศรขึ้นสีเหลืองนะครับผมแล้วก็ปุ่มห้ามนะครับผมอันนี้กดสำหรับคนตอบผิดแล้วก็ คำใบ้นะครับผมว่าในชามเนี่ย ภาย ด้านหลังของชามมีอาหารอะไรบ้างครับผมเนี่ยเป็นคำใบ้นะครับผม ก็ให้คนที่อยู่ อ่าเหมือนเด็กนักเรียนน่ะที่เขานั่ง เหมือน อ่าพูดง่ายๆก็คือ คนที่ดูทีวีหรือคนที่เล่นคอม เอ้ยคนที่แบบเป็นเด็กนะครับผมเอาคำถามเนี่ยไปเล่นกับเด็กได้นะครับผม อ่าส่วนวิธีการเล่นก็คือปุ่มสีเขียวเนี่ย อ่าปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ ให้กดขึ้นมาก่อนนะอ่ากดปุ่มสีเขียวขึ้นมาก่อนมันจะเป็นคำถามนะครับผม และกดปุ่มสีเขียวอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นการเตือนว่าอ่าคำถามเนี่ยตอบได้เพียงแค่เอ่อหนึ่งข้อเท่านั้นนะครับผมสมมติว่านักเรียนอ่าตอบว่า ฮอทดอกนะครับผมฮอทดอกอ่า ที่จริงยังตอบไม่ได้นะครับผมต้องเอาขึ้นมาก่อนนะครับผมต้องเอารูปภาพเนี่ยขึ้นมา อ่ากล้องอาจจะดูเบี้ยวๆหน่อยนะ อ่าเนี่ยเอารูปภาพขึ้นมา ให้หมดนะครับผมอ่าเอารูปภาพขึ้นมาให้หมด อ่า โอเคเมื่อเอารูปภาพขึ้นมาหมดแล้วให้เอ่อเด็กๆนักเรียนนะครับ เอ่อหรือน้องๆเอ่อคนที่แบบอ่าเป็นน้องนะครับผมอายุประมาณ เอ่อห้าขวบหรือสามขวบนะครับผมเอ้ยที่กำลังเรียนประถมหรืออนุบาลนะครับผมเอาเกมนี้ไปเล่นได้นะครับ น่าจะวัยประถมนะครับผมวัยประถมนี่จะได้อ่าเรียนรู้ ไวกว่าอนุบาลนะครับผม อ่า อ่าก็ สมมุติว่านักเรียนหรือเด็กๆนะครับผมอ่าก็ตอบกันฮอทดอกนะครับผมอ่าเป็นฮอทดอกเป็นคำตอบที่ผิดนะครับผม อ่าเฟรนช์ฟรายก็เป็นคำตอบที่ผิดเหมือนกันครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือแฮมเบอร์เกอร์นะครับผมอ่าคำตอบเลเวลแรกก็คือเป็นความชอบส่วนตัวของผมและผมก็ชอบเบอร์เกอร์ นะครับผมอ่า โอเค ไอเดียมีเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับคนที่แบบอ่าอยากกดกลับหรือ back นะครับผมกดในตรงนี้ เราก็จะกลับมาเมนูนี้นะเมนูหลัก เสร็จปุ๊บกดคำว่า go เนี่ยมันจะไปและกดอ่าตรง สามเหลี่ยมสีส้มมันก็จะไปในเลเวลต่อไปนะครับผม สำหรับวิธีการทำเดี๋ยวมาบอกให้ในคลิป หน้านะครับผมและใครมี ประเทศเอ่อ ประเทศที่รู้จัก นะครับผมก็เสนอมาได้เลย สิบประเทศอาเซียนนะครับเผื่อ เผื่อว่า อาจจะ ผมอาจจะเอาอาหารจากประเทศต่างๆมาเป็นคำถามนะครับผม โอเคเจอกันครับ See ya คายโยแล้วเจอกันครับคลิปนี้จะลงในช่องแคสเกมหลัก ส่วนภาคการ์ตูนก็จะลงพรุ่งนี้นะครับผม หรือ ก็คือภาคการ์ตูนจะทำพรุ่งนี้พร้อมกับลงคลิปนี้นะครับ See ya คายโยแล้วเจอกันครับ